กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดี FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฒ่าแม่มาตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
บ่มานพี่น้องเอ้ย
อุ้ย ปลาเข็ง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้
ได้อยู่
ทุกคนเลย
พอได้กินพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ ได้อยู่ มันดิ โต ได้อยู่แต่บ่หลายปานใดเนาะ
แม่น พอได้กินแลงกินงายพี่น้องเอ้ย
พอได้เอามากินพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มาเลือกออก มาเลือกออก ตัวน้อยใส่แต่ตัวน้อย ตัวใหญ่ใส่ตัวใหญ่
เมี้ยนเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ นี่ มาแยกออก
พอดีก้อย เฮ็ดจ้ำ
จะเป็นปลากระบอก ปลากระบอก ปลาเก้งเนาะ
หำ เอาซ้ำมาใส่เด็ดหัวนี่ เสียเกล็ดนี่ พัก พักแล้วไปใส่หมดไว้
อ้าว มาเบิ่งนำกันของน้าไพ
สบายดีพี่น้อง เบิ่งก็ได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย มันบ่อยากกินค่ะ ได้น้อยเดียวพี่น้อง
เอ้ พี่น้อง
แต่พอได้กินได้อยาก แต่เก่ามันถือ
ปลา มันสิเป็นปลากระป๋องแน่เนาะ ปลากระบอกแน่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ ได้อยู่ ได้อยู่
พอได้กิน
เอ้ย ขอเต้นอ่ะ
ปลาค่อกับตัวเดียวซ้ำมีแข่งเลยพี่น้อง ปลาค่อใหญ่พวกพี่น้องซ้ำมีแข่งอยู่
เต้นดูอยู่เลย
ตัวบักเยอะเลย
นี่ โอ้ย คักๆ พี่น้องเอ้ย ปลาสดๆ ใหม่ๆ งามๆ
แต่เก่าได้ มื้อนี้บ่ได้มื้อนี้
ยายเฒ่าเพิ่นกะเลือกเอาไปหมกเนาะ
ไปหมกกิน
นี่เลือกเอาปลาขาวเป็นปลา เขาจะว่าภาษาบ้านเฮาปลาดอกงิ้ว ปลาสร้อย
ปลาดอกงิ้ว ดอกพาย
<coughs> หมกใส่ผักบั่วผักหอม แซ่บๆ หมากเผ็ดดิบตำใส่เนาะ คักได้พี่น้องเอ้ย นี่เลือกเอาแต่ปลาอันนี้ นี่
ปลาดอกพาย ปลาดอกงิ้ว
เลือกเอาไปเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา
กินข้าว
กินข้าวเพลนำกันพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่ว แกล้มกับผักกะเดา แล้วก็มีปิ้งเนื้อหมูเนาะ
แม่น
มา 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 แซ่บๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย รู้สึกสิปวดๆ หลังหน่อยหนึ่ง ก็เลยว่า กับงานเฮากะเป็นงานเทคานเนาะ ให้มันแข็งมันหยังแหน่พี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีแล้วก็สวัสดีเอฟซีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ งานมันเป็นงานเทคาน เฮาก็อยากให้แบบ อยากให้มันแข็งๆ แหน่นะพี่น้อง ก่อนสิแกะแบบแกะหยังมันออกเนาะ
อย่ามัน
อย่ามันคั่ว อย่ามันแตก อย่าเหลี่ยมมันแตกพี่น้องเอ้ย เทแล้วเรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ กะคันว่านะ เฮาไปเฮ็ดแล้วเฮาก็แกะแบบออก แกะแบบออกจั่งอันเฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนเทคานนี่คืออยากให้มันแข็งคักๆ ก่อน แล้วจั่งแกะจั่งหยังมันพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นคานน้อย มันบ่แม่นว่าเฮาสิไปเฮ็ดคานหน้า 20 หน้าหยังเนาะ เฮาเฮ็ดคานหน้า 10 คานหน้า 10 นะ ส่ำกับก้อนหินบล็อกหั้นแหละทุกคนเลย
มันน้อย อย่ามันบ่แข็งเนาะ
มา มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย กินข้าวแล้วก็สิได้ไปเก็บผักเก็บหยังแหละบาดนี้พี่น้อง มื้อแลงสิซื้อหมูกระทะมาสู่เฒ่าแม่กินนะ
<laughs>
เฒ่าแม่เพิ่นอยากพี่น้องเอ้ย
ตำใส่มะกอกพี่น้องเอ้ย
ผักกะเดาปั่นเฮา มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ ตำกล้วยทะนีเนาะทำไม
แม่น
กินกับผักกระเดา อย่างบ่ไว้แต่จะ
กระเพาะ เก็บผักอยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
ผักเฮาก็งามงาม จะสะออนเห็นแล้วก็พี่น้องเอ้ย ผักกาดผักบงเฮานี่เว้ย สุดยอด เนาะทำไม
แม่นดินนาเฮานี่มันงามพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีผุนเนาะตาย
ทำไมก็บ่ได้ไปใกล้สวนแต่หึงเลยพี่น้องเอ้ยพาผมไปเบิ่ง
ไปแต่คนมันพี่น้องเอ้ย
งาม มันงามทำไรแหละผัก
มาตึกสะดุ้งกันเลยอยากกินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตำหมักถั่ว อันนี้จะเป็นหมักถั่ว ไม่ว่าหมักถั่วหาดเนาะทำไม
อันเทบกข้าวปลูกไข่พี่น้องเอ้ย รอสะพัง รอสะพังด้วยใช้
ตำหมักถั่วหาด ถั่วไห่ ใส่กับมะกอก
แกงผักกระเดาทำ ปลาแห้งก็มีพี่น้องเอ้ยยังบ่มีไผปิ้งอย่างแห้งเลย ปลาไปจุดกระดูกอะไรพี่น้องแต่ปลาเนี่ย
สภาพเพิ่นก็ไปตึกแหพี่น้อง มื้อเนาะ ได้ก็ถ้าเบิ่งนำกันมื้อแลงแหละพี่น้อง ว่าเพิ่นได้หลายหลายหรือบ่หลายเนาะ เพิ่นไปตึกนำกันตอนทำแม่
คน
นอกบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใกล้ๆ นี่แหละพี่น้อง
บ่อนหาอยู่หากิน แถวใกล้ๆ บ้านเฮานี่แหละ อื้อหือ อ้าวโธ่ น้าไผ่ก็มากินนำพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ บรรยากาศยาม
ข้าวกับบรรยากาศเลยเนาะ
บ่ายพี่น้องเอ้ย กินข้าวง่าย แซ่บ ช่วงนี้หน้าแล้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่งหยังก็บ่เป็นตาเขียวเป็นตางาม มีแต่ขี้ฝุ่น
ลมพัดกันเนาะ
ก็บ่ติบ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนาก็สิเป็นแบบนี้แหละ สิหดก็จักสิหดแนวใดเนาะ
หดก็คือเก่า
มันปลิวมาแต่ไกลๆ พู้น
เนาะ
มันเป็นข้ออีเฮือนหาพี่น้อง
บ่ ลมพัดมานี่ครับปานนั้น ขี้ฝุ่นขี้ดินมันแบบ ที่ว่าไปแล้วมันบ่คือ
หลาย
มันบ่คืออยู่แถวอันป่าเขาเนาะ อันนี้มันเป็นแบบ จะว่าไปแล้วขี้ฝุ่นมันปลิวมานำลมมาเลยทุกคนเลย บ่ว่าบ่ติดอกพี่น้องเอ้ย เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง